ไม่ได้ ผมให้พี่ไปอย่างนี้ใครเข้ามาขอผมผมผมก็ต้องให้ทั้งเมืองเลยใช่ไหม
ฮัลโหลครับ พี่ เค โอ ดีครับ
ครับผม
เอ่อขอพูดสุดท้ายไหมพี่
โชว์เงินไปอยู่ที่บาร์
ให้ได้ไหมครับพี่ห้าหมื่น
ก็อย่างที่ผมบอกไปอะครับ ถ้าผมให้พวกพี่ไป อย่างนี้แก๊งไหนๆก็เข้ามาขอผมผมก็ผมก็ต้องให้หมดดิ
รอรอ ฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel จี จี บี Studio นะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มคลิปเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะครับโอเค นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปชม story นะครับที่เพิ่งจบลงไปแหละนะครับเป็น story ในเมือง Star Town นั่นเองนะครับเป็น story ระหว่างเสียไม่ได้กับ KOD นะครับ ก็สรุปแล้วมีทั้งหมด เจ็ด fight นะที่ได้ชมกัน ซึ่ง story นี้เขาเล่นกัน ห้า fight ก็คือใครชนะได้ถึง ห้า fight ก่อนชนะไปใน story นี้นะครับอืม แต่สรุปสุดท้ายแล้วครับ story นี้ก็เป็นฝั่ง KOD เนาะที่เอาชนะไปได้ สี่ต่อสาม นะครับถ้าใครชม story นี้ตั้งแต่เริ่มนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าโห KOD ทำได้ดีมากใน fight หนึ่ง fight สองนะครับ ส่วนเสียไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะมาทอนได้ใน fight ที่สามนะครับ แล้วก็ fight ที่สี่ KOD ก็ตีกลับมาได้ แล้วก็มาตัดสินสอง fight สุดท้ายนะครับ เป็นฝั่งของเสียไม่ได้เอาชนะไปก่อนนะครับ สุดท้ายแล้ว KOD ก็มาชนะใน fight ที่สองต่อมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเล่นอีกหนึ่ง fight โดยรวมแล้วถือว่าสูสีเนาะ อืมสำหรับ KOD ถ้าใครติดตามชมมาก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ใน Star Town นะ ถ้าถ้าแอดจำไม่ผิด KOD เนี่ยตอนที่แอดติดตามตอนแรกๆน่าจะอยู่ใน Last City นะอืมเล่นใน Last City เคยมีช่วงหนึ่งที่บางบอลเนี่ยเคยไปเล่นกับ KOD ถ้าใครติดตามชม Diamond Head ในช่วงในเมือง Summer City ในช่วงที่เล่นใน Summer City อ่ะอืมที่ Diamond Head นำโดยบางบอลอ่ะนะครับไปเล่นให้ KOD นะครับ โดย KOD ก็มีหัวแก๊งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นคืออเล็กนั่นแหละนะครับ ก็มาช่วย Diamond Head ใน Gen Summer บ่อยๆ บ่อยๆ เลยนะครับ หลายครั้งเช่นเดียวกับ Diamond Head Gen ในฝั่งของ Summer เนี่ยก็ไปช่วย KOD เล่นในเมือง Last City ด้วยนะครับอืมแต่ว่าในครั้งเนี้ยนะครับ KOD น่าจะมาเล่นใน Star Town นะ อันนี้แอดไม่ได้ติดตามแต่แรกอะไม่ไม่รู้ว่าเข้ามาเล่นตั้งแต่ช่วงไหน ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ แต่เหมือนกับว่า KOD เนี่ยจะเล่นกับเสียไม่ได้ในครั้งนี้เนี่ยจะเล่นเป็น story ครั้งสุดท้ายไหมในใน Star Town อ่ะ อันนี้แอดไม่รู้นะอืมแต่เมื่อวานนะครับ fight ใหญ่มีให้ชมหลาย fight เลยนะครับ ก็อย่างที่รู้กันเนาะใน Star Town ตอนนี้หลักๆก็น่าจะวัดกัน fight fight ตรงแหละ ก็คือชนกันตรงๆ ก็เลือกสถานที่ fight ก็หลักๆ ก็น่าจะเป็นสนามบินล่างเนาะมันมันก็จะวัดกันได้ง่ายกว่าหลายๆสถานที่อ่ะเพราะมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ก็วัด fight ตรงกันได้หลายแก๊งก็มาเล่นกันในในสนามบินล่างนะครับ แล้วก็จะมี fight บริเวณอุโมงค์นะครับอืมที่ SMD เนี่ยมาทอนคืนใน fight อุโมงค์นะครับถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่ง story ที่ที่สนุกเลยเมื่อวานนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ story ในเมือง Star Town เนี่ยถ้าถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คือแอดไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะมี patch ในเรื่องของปืนเข้ามา หรือว่ารูปแบบการเล่นของ Star Town ก่อนนะเนี่ยนะครับ ที่มีปืนมีการกักศพอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วก็ใช้รถเล่นอะไรที่มันมีรูปแบบการเล่นแบบแต่ก่อนนะตอนนั้นอะไม่รู้ว่าจะมีแบบนั้นอีกไหมหรือว่ายังไงอันนี้แอดก็ไม่รู้หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นลักษณะแบบนี้ไปเลยนะเพื่อนๆคนไหนทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชม fight เมื่อวานเนาะเอาสัก fight สอง fight แล้วกันนะครับดูว่าเป็นยังไงหลักๆก็คือ fight ตรงอะนะครับก็วัด skill play แล้วก็ความเข้าใจเกมนะครับการเป็นทีมเวิร์กก็จะเห็นภาพได้ชัดนะครับเพราะว่ามันเป็น fight ตรงไม่ค่อยมีอะไรที่มัน tactic อะไรเยอะอืม skill play ก็สำคัญนะครับจังหวะการเล่นการเล่นเป็นทีมเนี่ยก็ ก็ใช้อยู่พอสมควรแต่หลักๆเลยแอดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ skill play ยิ่ง fight ตรงยิ่งเห็นได้ชัดใครเล่นมีดเล่นไม้ดีๆเนี่ยมีผลสำหรับ team fight นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชม fight ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันนะครับไป
ตาย
ศพไปเขาตายเยอะเขาตายเยอะศพไปเขาตายเยอะ
ไม่ต้องคุยไว้ออกมา
สวย
สวยไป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 
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
แล้วพี่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วกันไปพี่กันไปกันไปแคนเลยแคนเลยใครชุบว่า
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยกูแทงเพื่อน
ตายตายเอาไปไป
ด้วยดูเขาด้วยดูเขาด้วย ทะลุมาทะลุมาใจเย็นใจเย็น
ไงไม่ไม่อีโมได้ไงวะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
กักศพหน่อยกักศพหน่อย
วิ่งไปเลยพี่เอ็มวิ่งไปเลย
เนี่ยไม่อีโมเว้ย
เอาเพื่อนด้วยมันมา
ดูดิ
ไปอีกล่นลงไปอีกล่นล่นศพไปอีกเขาตายเยอะดึงศพหน่อยข้างกำแพง
เฮ้ยนอนนี่หน่อย
ฮัลโหลดึงศพหน่อยเอาศพมาหน่อย
เฮ้ยมึงดึงศพมึงดึงศพมึงคือแล้วมึงคือแล้วไอ้ดีมึงคือแล้วมึงเอาศพหน่อย
มึงเอาศพมาบ้านเขา
เอาศพมา
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีด
ดูดิไม่อีโมเฉยเลย
คือแล้วคือแล้ว
คือแล้วคือแล้วศพพอมาศพพอมา
ดูดิไม่อีโม
เอากลับมาบ้านเขาเอากลับมาบ้านเขาส่งกลับบ้านเขา
ใจเย็ นใจเย็นใจเย็นขอหน่อย
ไม่ด่าเขา
เฮ้ยด่าไหมอ่ะ
ไม่ไข่เว้ยไม่ไข่เว้ยไม่ไข่เว้ย
เฮ้ยกูไม่อีโมได้ไงวะ
เอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพออกมา
กูเลี้ยงไปแล้วเพื่อนมันหน่วงเนี่ยมันหน่วงไอพีเอสเหล็กเจ็ดห้าเนี่ยกูจะเดินเนี่ยเนี่ยกูจะเดินมาอย่างเงี้ย
ก็อย่างงี้ไหม
แต่ขอขอเอาคราวหน้าขอดึงศพให้ไวกว่านี้นะเรายังศพกระจายอยู่เลย
เอาศพเขามาลงกัน
สูตรกิ้วอะไรผมฆ่าได้หนึ่ง
มีน้ำใจหน่อยดีดึงศพเข้ามาหน่อยดีข้างหลังอ่ะ
แทงรัวๆไม่ได้ครับ
ดึงศพเขามาหน่อย
ให้เขาหน่อยเอาศพมาให้หน่อย
เก่งมากเว้ยไม่กินไข่เว้ย ลูกงี้ไฟคลายหางไปแรกเลย
เก่งมากพวกมึงเก่งมากกูรักพวกมึงทุกคนเก่งมาก
มันไม่ได้กักศพก็นั่นแหละ
เพราะหลังบ้าน
เฮ้ยพอพอ
เขาไม่ได้
เอาให้เอาเอาให้ชนะก่อนน้อง
ไม่บัฟนะไม่บัฟนะ
ทำเป็นลาก
พี่เราชิว
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ
พี่ซูล่อให้หน่อยดิ
ทำเป็นล่อให้ดึงเข้ามาดิ
ศึกเนี้ยศึกเนี้ยใครใจร้อนแม่งเสียเว้ยศึกนี้ใครใจร้อนแม่งเสีย
ไม่ไม่นี่เราเราโดดเล่นๆแล้วก็ทำเป็นเดินกลับมาให้เขาเผลอตีออกไม้หนึ่งใส่เราก่อนอ่ะทำเป็นดึงอ่ะเล่นดึงอ่ะเล่นดึงนี่
ไหลยาวเลยนะปูมันจะไหลยาวนะบอกก่อน
เต็มกลับนะเต็มกลับนะเต็มกลับ
ใจร้อนเสียนะ ใจร้อนเสียนะฮัลโหล
ดึงกลับดึงกลับกูไม่
มึงทะลุไปชุบไม่ได้นะมึงทะลุปากเขาไปชุบไม่ได้นะเขาเยอะมากนะ
มาหน่อยเขาดึงใกล้นะเขาวิ่ง
ใครเสียก่อนนอนยาวด้วยกูบอกก่อน
ดึง
ใครเสียก่อนนอนยาวนะกูบอกก่อนใครเสียก่อนนอนยาวนะ
ถอยมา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 
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะจะเอาแล้วนะ
เตรียมเตรียมเตรียม
ตรงนี้ได้
เดี๋ยวกูจะ
ไหวไหวมามา
ฟังกูไปหลักนะรอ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  เอาบวกบวกบวกไหวมึงช่วยกู
ดึงดึงมาดึงมา
เล่นเลยมาเลยมาเลยมาเลย
ดึงศพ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 มาดึงศพมา
ดึงศพมา
ออกมาออกมา
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
เอาออกมาออกมา
ดึงศพออกมาเลยนะ
ชุบชุบอีกชุบอีกเอาศพหน่อย ไม่มีศพเลยเพื่อนโดนเยอะ
เอ็มสวยงามไหม
เล่นใหญ่ได้ปะ
ทะลุทะลุมาทะลุมา
ไปไปไป
ไปไปไปขึ้นแล้วมึงเล่นหน่อยมึงเล่นหน่อยมึงเล่นเล่นหน่อยมึงขึ้นแล้วเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ทะลุหน่อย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 
รับเลยมึงรอรับเลยมึงรอรับเลย
ทะลุหน่อยทะลุสวยพี่เล็ก
โอ้เชี่ยกูยืนไม่ได้ว่ะ
สวยสวยกลับไปกลับไปปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
โมงโดน
ฮัลโหลดึงศพหน่อยเอาศพมาหน่อยไอ้แลนเอาศพมาหน่อยดึงศพ
เปลี่ยนมีดเลยมึงเปลี่ยนมีด
หลังบ้านมาเล่น
ไปฟังกู
ต่อเลย
ชุบไปแลน
โอ้ขบวนหน่อย
ลำไปเออ
ยัดเลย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 
เออเออสวยมากสวยมาก สวยมากไปเอาเพื่อนก่อน
ตัวนี้หน่อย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 ระวังระวังระวังไม้ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาศพให้
ศพเอาศพมึงเอาศพตรงนี้มึงเอาศพมึงเอาศพ
เอาศพไปไกลๆดิแต่กันศพหน่อยกันศพหน่อย
อย่ามัวเล่น
เอาศพไปไกลๆหน่อยดิเอาศพไปไกลๆหน่อยครับพี่เฮ้ย
โง่ไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายไอ้สัตว์มีระวังมุมผมมีระวัง
เฮ้ย
ฟังเสียงเพื่อนฟังเสียงเพื่อนฟังเสียงเพื่อนจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อย
เอาศพออกดิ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 ไปเอาศพออกมา เฮ้ยเอาศพออกหน่อยดิไปไหนให้ไปเอาศพออกหน่อยคนนึงต่อต่อไปหน่อยลุงเดลุงเดต่อไปหน่อยลุงเดแม่ผมไม่ฟรีนะบอกก่อน
แล้วมันจะหมดแล้วเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยเอาเคลียร์เอาเคลียร์
ได้มีหน่อยน้องมีหน่อยมีหน่อย
เอาไฟนี้จบเอาไฟนี้จบเอาไฟนี้จบก่อน
ไม่ตามพี่เสียมึงชนะยังไงควายมึงมาดิ
ไปไหนตัดไปไหนตัดไปไหน
เฮ้ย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 
มันดึงไม่ติด
ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงมึงยัดเด้มึงยัดเด้มึงยัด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 ตายสวยตายชุบเพื่อนเด้ชุบเพื่อนเด้ชุบเพื่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอน้อง
ตรงนี้อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่
เอาศพไปดิเอาศพไปดิเอาศพพี่เฮียโจ๊กเข้าไปก่อนอ่ะไม่ไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะค่าได้สองตัวนะวันนี้แต่ตอนแรกมือยังไม่มาไงขออนุญาตทอนนะเฮียอุ้ยไปตรงนั้นก็เสียงตายอย่างดังเลยรีเลยไหมน้องรีเลยก็ได้นะเขาให้เขามารีเลยก็ได้รีรีเลยเลยก็ได้น้อง
พี่เปาดักอีโมหน่อยพี่
อันนี้อันนี้คือคือเขาแคสหรือเปล่า
แคสแคส
ลงมาเลยครับเฮียลงมาเลยครับเฮีย
เฮ้ยพอพอพอ
ลงมาเลยครับเฮียลงมาเลยครับเฮียพี่ปาเอาไป
เออลืมไอ้ยี่นึกว่าแต่เทนนิ่งไอ้เหี้ย
กันกูหน่อย
ไปไปกลับไปกลับ
โอ้เพื่อนกูเอากูไอ้เหี้ยเอ้ยบักแลน
มีดดิ
โอ้แทงอยู่กับกูไอ้เหี้ยชึกชักชึกชักชึกชัก
ใจเย็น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 
ตายตายตายเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพ
ใจเย็นเล่นมีดเล่นมีดได้แล้วเล่นมีดได้แล้ว
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
แย่งศพไปเลยเจคอบแย่งศพออกน้องแย่งศพออกแย่งศพแย่งศพ
โลกไหลโลกไหล
สวยแผ่วไปมีให้เห็นนะไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะตัวเปิดนะ
เพื่อน
ไปไปเอาศพไป
เพื่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
ได้พูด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 ได้
ไปลุมเลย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 เสียเลยเสียเลยเสียเลย
เฮ้ยพอเจอทิกใหม่เดี๋ยวเห็นไหมฆ่าไปหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งให้บัวหน่อยวิ่งให้บัวหน่อยสวยสวย
นี่ไงสองตัวเห็นไหมมันต้องใจเย็น
แล้วเหลือเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วคือแล้วคือแล้ว
โอ้ทุกคนกลับมาถือศพมึงไม่ต้องเล่นเยอะ
คนเดียวแล้ว
เดียว
เป็นไรเหลือคนเดียว
คนเดียวคนเดียวใจเย็นคนเดียวเองคนเดียวเอง
เฮ้ยมามามาเอามีดยัดดิยัดดิเร็ว
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าที่รักไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เอาเอาเอาอายุเอาอายุสิบแปดหน่อยเอาอายุสิบแปดหน่อย
ยืนให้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 
ตา
มันต้องชี้นี่พี่
พอพอพอหมดแล้วหมดแล้ว
ขอโทษครับ
หมดแล้วพอพอ
ๆเห็นไหม
ผมผมอีโมเขานะผมอีโมเขานะ
ไม่ต้อง
มาในสัตว์แบบนี้โอเคเพื่อน
หิว
ภาพต่อไปคือ
ว่าไงเพื่อน
มึงทำได้ไอ้เคียตอสวินสุดท้ายมึงทำได้
ได้ได้
มึงคือที่หนึ่งของ Star Town
ได้เพื่อน
มึงคือที่หนึ่งของ FiveM ไอ้
ได้ได้เฮียได้เพื่อน
อารมณ์หมดทุกคนพี่เก่งๆครับเก่ง
ห่วงเล่นนะมึงดึงได้ทีละตัวมึงดึงเอาออกไปเลย
อะไรนะวะ
แผนเขาคือเขาจะวิ่งเอามุม
ไอ้กีเว้ย
เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มอย่ากระจายเกาะเกาะไว้เกาะไว้
เราอย่าเล่นเนี่ยกันนะเรารวมกันนะ
กูอยากเล่นฝั่งซ้ายว่ะไอ้โจ๊กกูว่ามันเล่นได้นะฝั่งนั้น
ไม่ถ้าเขาจะเนินกับมุมร้อยนี่ชนตรงเลยไหม
ซ้ายเนี่ยขึ้นเนินไปชนไหมไหมล่ะกูว่านะควร
ไปชนแล้วเรากลับขวาตรงนั้นมันจะเสียเหลี่ยม
เสียเหลี่ยม
นั่นกัดเครื่องบินเหลืองใช่กัดเครื่องบินเหลืองนะ
สวยสวยเร็ว
มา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 
กัดบินเหลืองนะ
มาสายอีกมาสายอีกมาสายอีก
รีบด้วยตามไม่ทันใจเย็นมาเล่นมาเล่นมาเล่นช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 น
อ้อมหลังเอาสบอก
เพื่อนเอาตัวไปเพื่อนเอาตัวไปเอาเดียวเดียวเดียวคนนี้ตายคนนี้ตายคนนี้ตาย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 เอาเดียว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 ดิ
โอ้ยเฮียเอ้ยชุบไม่ได้
เออเพื่อน
ต้องรีกลางไฟเลยต้องรีกลางไฟเลย
กันกูหน่อย
อ๋อไปเยอะ
ดึงดึงดึงมาชุบก่อน
ยากปะ
ศพไปหน่อย
ได้บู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 ได้
ลุมเลยลุมเลย
ยาก
สวยสวย
เพียเลยเพียเลยเพียเลย
เฮ้ยพอ
โกดังหน้าโกดังหน้า
ขวาไปแล้วขวา
เดี๋ยวผมมาเป็นงผมไปเอายาดม
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็เห็น fight แล้วก็โอ้โหรู้สึกถึง feel แบบ fight ตรงอะ่ะเหมือนกับแข่งรายการทัวร์นาเมนต์อะไรแบบนั้นเลยนะ คล้ายๆการแข่งแบบ Star Community นะครับ คือ fight ตรงกันนะครับ ก็ถือว่าสนุก KOD ทำได้ดีในรูปแบบของการชุบนะอ่ะ KOD ทำได้ดีเนาะในเรื่องของการชุบก็คือชุบเร็ว แล้วก็เข้าใจเกม เนื่องด้วยน่าจะเล่นด้วยกันมานานนะครับสำหรับ KOD เนี่ยนะครับก็เลยเข้าใจเกมส่วนในฝั่งของเสียไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็น gen ใหม่เลยนะครับที่ตอตติเนี่ยเฟ้นหาผู้เล่นเข้ามาใหม่ หลายๆคนน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ อาจจะมีคนเก่าบ้าง แต่ก็น่าจะไม่เยอะน่าจะใหม่หมดเลย เห็นได้ชัดว่าก็สู้ได้อย่างสูสีนะครับ มีการถอนคืนจนเกือบจะมาชนะด้วยซ้ำนะครับ ใน fight หลังๆเนี่ยนะครับ เหมือน SMD จะถอนด้วยจังหวะการเล่นที่เริ่มมาละเออจังหวะเกมที่มันโมเมนตัมมันมันมาทางฝั่ง SMD แต่ว่า KOD ก็อาศัยความนิ่งกว่าชัวร์กว่าเล่นด้วยกันมานานก็เอาชนะไปนะครับ ถือว่าเป็น story ที่สนุกครับ โอเคสำหรับคลิปนี้แอดกล่าวผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วยเนาะก่อนจากกันไปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ